ครับ ขึ้นเขาไป นี่ครับ อยู่นี่ครับ วันนี้ปราบเซียนหมดเลย ชัวร์ๆเลยครับวันนี้ ลงหมดเลย <laughs> ท่านดอกเลย
ยอดครับวันนี้
อย่ายอมนะเพื่อน เว้ย พี่เขียวติดนะครับขึ้นไม่ไหวแล้วครับ
ตายครับผู้ตายเดี๋ยวเจอกัน
สู้ตายสู้ตายเลยครับสู้ตายเลยครับ บอกว่าไปถึง
ไม่ได้
ไปก่อนนายดอกไปก่อน <laughs> เร็วเดี๋ยวก็จะไปอีกเร็ว <laughs> ไปเลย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 ลุยลุย แจ๋วเลยอ้าวอาจารย์แป้นลงไปทำไมลงไปทำไม ลงไปทำไม <laughs> ไม่มีที่จะขี่แล้วใช่ไหม <laughs> หาปลาได้ไงหรือว่าหาปูหาปลา โอ้ย เอ้ยวันนี้ปราบเซียนหมดเลย เอาเลยต่อไปต่อไปสู้ต่อไป เอาไอ้แป้นรอดแล้วจานแป้นรอดแล้วต่อไปเป็นไอ้ดอก <laughs> ลงคลองข้ามห้วยน้ำ นะครับมันตื่นเต้นอ่ะ ครับมันตื่นเต้นจริงๆด้วยครับ เอาช่วยกัน อุ้ย โอ้ย โอ้ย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 ไปไปไปอย่าลงอย่าลงมา เห็น